มาดูจังหวะของจอมันบลูอลิงเบลาฮาแลนด์กันหน่อยนะครับหลังจบเกมอารมณ์เดือดปุดปุดเดือดดาลมากๆนะครับโอ้โหไม่สนใครทั้งนั้นครับ ไม่สนใครจริงๆนะเพราะว่าอารมณ์เนี่ยผมไม่อยากจะคุยกับใครเลยเดินถึงทางมานะครับ นั่นเลยครับฮาแลนด์เดินมาแล้วนะครับแล้วมีจังหวะไปกระแทกกันเนี่ยครับแล้วก็พูดอะไรไอ้นั่นก็ไม่พอใจอันนี้ก็ร้อนอยู่เอาละสิครับทีนี้จะเป็นเรื่องเอาละสิโอ้โหจะกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยเนี่ยไม่ได้นะฮาแลนด์เอาเลยนะครับเดือดดาลมากๆจริงๆสำหรับจอมันบลูเมื่อคืนนี้หลังจบเกมยิ่งร้อนเป็นไฟ 100% นะครับมาตามกันหน่อย ตอนนี้มีรายงานว่าจะส่อโดน FA เล่นงานเอาสำหรับฮาแลนด์นะครับเดือดมากๆครับโวยแหลกหลังเกมเมื่อคืนนี้ครับโอ้โหไปโพสต์อีกว่า WTF นะครับ What the fuck อลิงเบลาฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งของแมนซิตี้นะครับเสี่ยงจะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ตั้งข้อหาเอาผิดแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลังเกมดราม่าเสมอกับสเปอร์เมื่อคืนนี้แบบ3-3ครับโอ้โหดราม่าจริงๆโอจังหวะปัญหามันเกิดขึ้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับหลังแมนซิตี้โดนตีเสมอ 3-3 เนี่ยและมีโอกาสทองจะยิงแซงกลับมาอีกครั้งเมื่อฮาแลนด์ถูกแท็กเกิลแต่ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ผู้ตัดสินยกมือให้สัญญาณว่าให้เกมได้เปรียบนะไม่ฟาวล์แต่พอหลังจากฮาแลนด์วางบอลให้แจ็คกริลิชที่กำลังหลุดเดี่ยวไปแล้วนะครับโอ้โหผู้ตัดสินกลับเป่านกหวีดหยุดเกมซะดื้อๆเลยชะเมางงกันไปทั้งโลกเหมือนมันเกิดอะไรขึ้นผู้เล่นแมนซิตี้พยายามประท้วงแต่ไม่ได้ผลนะครับฮาแลนด์ครับดูจะหัวเสียมากกว่าใครเพื่อนครับโวยวายต่อเนื่องทั้งระหว่างเกมแล้วก็หลังจบเกมเขาสบถไม่หยุดครับด้วยถ้อยคำหยาบคายแถมยังไปโพสต์ผ่านแอป X หรือว่า Twitter บอกว่า What the fuck อีกนะครับโอ้โห WTF นะครับถือว่าเป็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่สื่ออังกฤษเนี่ยฟันธงว่าสุ่มเสี่ยงที่ฮาแลนด์จะถูก FA ตั้งข้อหาเอาผิดจริงๆตอนนี้ครับโอ้โหเอาแล้วสิครับ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนจะปล่อยจอยให้เล่นแล้วแจ็คกริลิชเหมือนจะหลุดเดี่ยวแล้วนะครับแต่ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมซะดื้อๆเลยครับจนนักเตะแมนซิตี้โวยวายครับโอ้โหช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกนะครับมันจะดราม่าซ้อนดราม่าเข้าไปอีกนะครับไม่รู้ว่าถ้าหากว่าลูกนั้นผู้ตัดสินไม่เป่าเนี่ย แจ็คกริลิชจะหลุดเดี่ยวและยิงเข้าอย่างเงี้ยมันพอมีสิทธิ์จะเป็นไปได้ไหมนะครับโอ้นั่นเลยครับประเด็นมันก็มีแบบนี้แหละแล้วฮาแลนด์นี่คือหัวเสียมากๆเลยนะครับตามภาพตามสีหน้าดูครับเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ปล่อย เฮ้ยอะไรวะผู้ตัดสินเนี่ยอะไรฮาแลนด์นะครับดูสีหน้าดูโอ้โหดูครับเดือดดาลมากๆครับกำลังจะแปลงร่างแล้วสำหรับจอมันบลูคนนี้ครับโอ้เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่นะไอ้น้องนะครับจัดไปวัยรุ่น